สวัสดีท่านผู้ชม ก้นอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องคนหน้าตาดีท่านผู้ชมเนาะ สลากกินแบ่งก็ออกไปแล้วนะท่านผู้ชมหวยออกไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ถูกกันบ้างหรือเปล่าท่านผู้ชม ตัวเลขที่ท่านผู้ชมเห็นในขณะนี้ก็คือคลิปของมาแล้วเลขจอมปลวกวัดผีเรือล่มนะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเข้าไปย้อนดูนะท่านผู้ชม ที่ทางแอดมินให้นะท่านผู้ชมเนาะมีใครถูกกันบ้างหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ดีใจด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับเลขแปดหกหกแปดนะท่านผู้ชมเนาะ มีใครถูกกันบ้างก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมเนาะ คอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปแอดมินให้แอดมินได้ทราบด้วยนะครับท่านผู้ชมว่าตัวท่านโชคดีนะท่านผู้ชม ที่ดูคลิปทางช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ ก็รู้สึกดีใจนะท่านผู้ชมเนาะที่ทางช่องคนหน้าตาดีให้ตัวเลขถูกนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับท่านผู้ชมเนาะที่แวะเวียนเข้ามาดูเนาะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมเป็น เอฟ ซี ให้ด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะก็ติดตามแอดมินไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็ดีใจมากๆนะท่านผู้ชมที่ทำให้ท่านผู้ชมมีความสุขและมีเงินเนาะท่านผู้ชมเนาะถ้าซื้อถูกเนาะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็เป็นคลิปมาแล้วเลขจอมปลวกวัดผีเรือล่มนะท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืมนะครับย้อนกลับไปดูนะท่านผู้ชมเราจะหาว่าแอดมินมานั่งขี้โมนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับดูย้อนหลังนะครับคลิปมาแล้วเลขจอมปลวกวัดผีเรือล่มนะท่านผู้ชมเนาะ ย้อนเข้าไปดูนะครับคลิปประจำวันที่ สิบหกทับเจ็ดทับหกสาม นะท่านผู้ชม ตัวนี้เข้าบนนะครับท่านผู้ชมเนาะ ส่วนเข้าล่างก็มีนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวทางแอดมินจะให้ดูนะท่านผู้ชม อันนี้แอดมิน แคปหน้าจอมาจากช่องของแอดมินเองนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราไปดูเลขล่างด้วยกันเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะที่แอดมินให้ถูกทางช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชม นี่คือเลขล่างที่ออกที่ทางช่องคนหน้าตาดีให้ถูกนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขตัวนี้ก็อยู่ในคลิปมาแล้วเลขเด็ดกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืมย้อนเข้าไปดูใหม่นะท่านผู้ชมเนาะว่าทางแอดมินพูดจริงหรือเปล่านะท่านผู้ชม อย่าลืมนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ย้อนเข้าไปดูมาแล้วเลขเด็ดกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชม และเป็นกำลังใจให้แอดมินโดยการที่คอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะท่านผู้ชมเนาะว่าท่านถูกหรือเปล่านะท่านผู้ชมตัวเลขที่ให้ไปนะท่านผู้ชมเนาะได้ซื้อกันบ้างหรือเปล่านะท่านผู้ชมเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะท่านผู้ชมเนาะที่ติดตามแอดมินทางช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมย้อนเข้าไปดูนะท่านผู้ชมเนาะ มาแล้วเลขเด็ดกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะครับ ในคลิปนั้นเนาะที่ทางแอดมินให้ตัวเลขนี้ไว้นะท่านผู้ชม ก็มาออกเลขล่างนะท่านผู้ชมเนาะทางแอดมินก็ดีใจมากๆเลยนะท่านผู้ชม และทำให้ท่านผู้ชมมีความสุขนะครับ แล้วก็มีเงินด้วยเนาะเข้ากระเป๋าเนาะท่านผู้ชม กราบขอบคุณทุกๆท่านทุกกำลังใจนะครับที่ให้โอกาสแอดมินเนาะ ก็ที่ติดตามแอดมินนะท่านผู้ชมก็ขอกราบขอบคุณทุกๆท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ เป็นกำลังใจให้แอดมินไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมเนาะและติดตามแอดมินไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม แอดมินสัญญาว่าต่อไปถ้า ช่องของแอดมินมี ผู้ติดตามมากขึ้นทางแอดมินก็จะไลฟ์สดให้ดูนะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนหน้าตาดีสำหรับคลิปนี้ แอดมินคงบอกว่าบ๊ายบาย